แนวกินดีๆที่คนเอิ้นคนว่าอาจบ่ได้ตัดสินจากมูลค่าแพง ขึ้นห้างข้ามทะเล แต่แนวกินดีๆของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความสุขที่ได้กิน เพราะอย่าลืมว่าการได้กินคือความสุขอย่างหนึ่งของคนเฮา บางเทื่อการกินหรูกินแพงเกินไปก็อาจบ่ได้การันตีว่ามันมีความสุข มันก็อาจสิกินเพื่อวัฒนธรรมสังคม บ่แม่นซุหม่องซุบ่อนเขาสิกินคือเฮา เฮ็ดแตกต่างหลากหลายวิธีการเฮ็ด กินรสชาติบ่คือกัน อย่าเอาแนวแซ่บของเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ของแซ่บที่สุดของเฮา มันบ่ได้หมายความว่ามันสิแซ่บสำหรับซุคน แต่ละคนถูกเลี้ยงมาจากแนวกินต่างกัน เว้นแต่ว่าคนคนนั้นสิเป็นไทเดียวกัน ยามได้กินอิหยังนำกัน กินแบบเดียวกัน รสชาติเดียวกัน มันเลยง่าย แฮ่งกินบ้านๆ นั่งกินหม่องใดก็ได้ มันบ่เกี่ยว ว่าแต่ได้กินให้มันแล้ว กินให้มันแซ่บก็พอแฮงแล้ว กินเพื่ออยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกัน แนวกินบางอย่างมันบ่ได้แซ่บสำหรับไทเฮา อาจมีคุณค่าประดับหน้าตาให้บางคน แต่บางอย่างมันแพงเกินโต หรูหราเกินไป เฮากินดุบ่ได้ เฮากินตามต้นทุน กินหรูกินแพงเกินโต กินโก้กินหรูเกินไป จากการกินสิเฮ็ดให้สุขมันก็เฮ็ดให้ทุกข์ เพราะการกินได้กินส่ำที่เฮามี กินส่ำที่เฮามี บ่แม่นมีส่ำใดก็กินจนเบิด อดแน่อิ่มแน่ นี่ละเขาเอิ้นว่าชีวิต ผู้ใดเขาร่ำรวยมีเงินมีทอง เขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลย มันเป็นค่านิยมทางสังคม บ่มีไผผิดไผถูกดอก ถ้าเฮาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง บ่หาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามักกินตามพ่อตามแม่ ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆมาทั่วทีปทั่วแดน สุดท้ายผมเชื่อว่าบ่มีผู้ใดลืมแนวกินอีพ่ออีแม่ของเฮาได้ดอก บ่แม่นเป็นแต่ไทเฮา เป็นซุคน เป็นซุเชื้อชาติ เป็นทั่วโลก จนกาลเวลายุคสมัยสังคมเปลี่ยนไป คนเฮามีความคิดเปลี่ยนไป จากกินตามต้นทุนตามครอบครัว เฮ็ดงานมีเงินขึ้นแน่ก็บ่แปลกเลย ที่อยากกินของดีๆ ทั้งที่ของดีๆที่ว่ามันขึ้นอยู่กับราคา หรือความรู้สึกกันแน่
พวกกินมาก่อนเลยว่ะ
มีกะซื้อกิน บ่มีกะประหยัดอยู่ประหยัดกิน ไทอื่นสิมักกินแบบใดก็ซ่างเขา แต่เฮามักกินแบบนี้ สะดวกแบบนี้ กินแนวกินตุ้มโฮมกันกินตามประสา เฮ็ดนำกัน เมื่อยนำกัน กินนำกัน เพราะความสุขของคนเฮาเกิดจากการกิน หยิบนั่นจับนี่เฮ็ดเป็นแนวกินง่ายๆ บ่ต้องละเมียดละไมละเอียดละอออิหยังมากมาย เฮ็ดติดดินกินติดดิน รสชาติติดดาว ไทอื่นสิว่ารสชาติแนวกินบ้านเฮาเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ สำหรับเฮามันแซ่บที่สุดในโลก แนวกินฝีมือแม่สืบทอดจากยาย แนวกินฝีมืออีพ่อสืบทอดมาจากปู่ วัฒนธรรมการกินถูกสืบทอดมาเป็นสายใย ตกฮอดยุคเฮาๆ มันก็บ่ได้หายไปไส รุ่นต่อมาก็ยังพากันกินตามพ่อตามแม่ ตามมีตามเกิด แม้ว่ามันสิเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สุดท้ายแนวกินเก่าๆ ที่เฮามัก มันบ่ได้หายไปไส อยากกะหามาเฮ็ดกิน กินเพื่ออยู่ อย่าอยู่เพื่อกิน บางคนกินเพื่อประทังชีวิตแตกต่างจากบางคนกินอวดฐานะ มันก็แล้วแต่เขา สิทธิ์ส่วนบุคคล แต่ถ้ากินง่ายบ่กินยากบ่เรื่องมาก มันก็อยู่ง่ายกินง่าย แต่ถ้ากินยากอยู่ยาก มันก็สิถูกเบิ่งว่าเรื่องมาก ใช้ชีวิตร่วมกันบ่ง่าย เรื่องการกินมันจำเป็นต่อร่างกายของซุคนนั่นล่ะครับ ก็ถูกเลี้ยงให้กินแนวกินตามธรรมชาติ ตามพื้นเพพื้นถิ่นบ้านเกิดเจ้าของ บ่แม่นอยู่บ้านมีปลาข่อปลาดุกปลาไหล แต่ใจอยากกินปลาแซลมอน ปลาซาบะ ปลาทูน่า แบบนั้นก็สิหายาก บ้านอยู่นำท่งเลาะกินแต่อาหารทะเลแบบนั้น มันก็สิยากคนหาให้กิน คนเฮาก็เลยกินตามพื้นเพ ตามถิ่นฐาน มีหยังในบ้านเฮือนก็หามาเฮ็ดสู่กันกิน กลายเป็นวัฒนธรรมการกินที่สืบทอดมาจนฮอดซุมื้อนี้ล่ะครับ
เขานาวัยรุ่นทำทรง บ่ต้องมางง กูทำงาน กูอยู่บ้านนอก มีแต่ป่าและดง บ่ได้มีอาชีพประจำการ เขาน่ะมีอาชีพมั่นคง บ่ต้องมางง กูชาวนา ตกค่ำลงแลงและตั้งวง ขอโทษหลายๆ ถ้ารำคาญ เขานาวัยรุ่นทำทรง บ่ต้องมางง กูทำงาน กูอยู่บ้านนอก มีแต่ป่าและดง บ่ได้มีอาชีพประจำการ เขาน่ะมีอาชีพมั่นคง บ่ต้องมางง กูชาวนา ตกค่ำลงแลงและตั้งวง